สวัสดีครับผม 88 Fishing Camp ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่นครับผม เอาคลิปนี้ก็จะเป็น SHIMANO TRITON BEAST Master นะครับ 30/50 Two Speed นะครับผม ตัวก็ประมาณสัก 6 โอ นะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นคราบนะฮะ พวกคราบพวกอะไรพวกนี้นะครับ คราบสกปรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่มี cam lock ตัวนี้ไม่มี cam lock ก็คือมีแต่ตัวรอกมาแบบนี้เลย นะครับ ก็ดูสภาพก่อน นะครับ ระบบเบรกก็จะเป็นเลเวลนะฮะ งานหนักสบายใจนะครับผม จัดไปได้เลย เวลาหมุนเดินหน้าก็จะมีเสียง ตัวนี้หมุนขวานะครับ เดินหน้ามีเสียงแบบนี้ นะครับ คลิกเสียงก็จะเป็นกระเดื่องนะครับผม แบบนี้ ตัวนี้นะครับ คือคลิกเสียง ก็เวลาจะใช้ก็ผลักมันขึ้นมาแบบนี้นะครับ นะ อันนี้ผมเปิดให้ฟังเสียง นะครับ คลิกเสียงก็จะดังประมาณนี้ นะ ถ้าไม่ใช้ก็ผลักมันลงนะครับผม แล้วก็เบรกแบบเป็นคันโยกนะครับ ผลักมานะ ตัวนี้ก็คือตั้งเบรกเพิ่มได้อีกนะครับผม แล้วก็ถ้าเบรกไม่อยู่จริงๆก็เราสามารถดันให้มันเลยมาได้อีกนะครับ ก็คือดึงตัวนี้ขึ้นนะครับ ดึงตัวนี้ขึ้น เนี่ยครับ มันจะดันมาถึงตรงนี้ มันก็คือจะโดนล็อกหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็ดึงหมุดนี้ขึ้น แล้วก็ผลักมันไปได้อีกนะครับ ถ้าเบรกไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ชุดนี้นะครับ เป็นตัวตั้งนะครับ สำหรับแบบตั้งเบรกว่าจะให้มันมาเลเวล2ก็คือประมาณไหน วิธีตั้งก็แค่ดึงนะครับ ดึงแล้วบิดถอยหลัง นะ บิดถอยหลังไปนิดนึงมันก็จะหลวมเห็นไหมครับ มันก็สามารถปรับได้ ปรับขึ้นปรับลงได้ก็คือในระยะนี้นะครับ จากนั้นก็ดึงแล้วก็บิดเดินหน้านะครับ บิดไปข้างหน้า มันก็จะล็อกนะฮะ เห็นไหมครับ ล็อกก็ไม่เดินหน้าไปไหนละนะ ตรงนี้ก็คือตัวปรับ speed นะครับผม ตัวนี้ก็คือตัวปรับ speed นะ ตัวนี้มันเป็นรอบสูงนะ ถ้าเราไม่ได้กดเนี่ย ก็คือเป็นรอบสูง รอบปกตินะครับ รอบสูงเลย รอบรู้สึกว่าจะ High Speed 3.5 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอบ 3.5 แล้วก็ถ้าเป็นรอบธรรมดาก็ 1.4 นะครับ ถ้าจะเอารอบช้าก็กดนะครับ กดที่ตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไป นะ ให้มันดังกึ๊บนะครับ แล้วจากนั้นตัวนี้มันก็จะกลายเป็นรอบ 1.4 ก็จะเป็นรอบช้านะครับ รอบช้าทันที ถ้าจะกลับมาใช้รอบเดิมก็กดตรงนี้นะครับ ให้มันเด้ง นี่นะครับ มันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้ นะครับ เห็นไหมมันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้ มันก็จะกลายเป็นรอบสูงทันทีนะครับผม เป็นตัว 2 speed นะ ตัวนี้ Made in Japan นะครับ ไม่มี cam lock นะ ขนาดใหญ่น้ำหนักเบา body เป็นโลหะทั้งตัวนะครับ งานทะเลนี่จัดไปเลยนะครับ ครบครบคุ้มคุ้มราคาก็อยู่ที่ 5,000 บาทนะครับผม รวมจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ รวมจัดส่งรวมเก็บเงินปลายทางนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ 5,000 บาทนะ รอกพร้อมใช้งานเลยนะครับ เบรกก็ยังแน่นเนียนอยู่นะครับ เบรกยังแน่นแน่นมากๆเลย นะครับ คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผม